ท่านก็ไป ให้อาจารย์ที่รู้ภาษาพม่าทำให้ เพราะนั้นเยจะรู้อาวานิเตจะพูดกี่ครั้งเนี่ย สี่เองเหรอ เยรุนี่พูดสองครั้งใช่ไหม เยรุนะฝ่ายเยรุพูดสองครั้งเยอะพูดกี่ครั้งสี่ครั้งนะเพราะฉะนั้น พูดกันเยอะไปหมดเลย มองออกใช่ไหม เวลาแยกเนี่ยต้องแยกแบบนี้เลยนะฝ่ายเยรุได้เท่าไหร่ฝ่ายเยอะเท่าไหร่แล้วคุณจะได้อะไรครับรู้ว่าคุณควรจะพูดเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นนิโรธะปวดหัวไหม ปวดหัวแน่นอน ลมใส่ เดี๋ยวก็ไปตกลงกันนะว่าสงกรานต์จะหยุดหรือไม่หยุดนะ แล้วก็อาทิตย์หน้าเรายังเรียนอยู่ใช่ไหมก็มาตกลงกันอาทิตย์หน้านะว่าเราจะหยุดหรือไม่หยุด คุณตกลงกันเองแล้วกัน เพราะแล้วแต่คุณนะ อะไรนะ มาก็เปียกเหรอ?